น้อย
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ
น่าจะวงเล็บไว้ด้วยนะ เพราะว่าสะกิดข่าวตอนนี้เห็นบอกว่ามีสะกิดสะกิดแล้วนะโอ
ดูเบื้องหลังเสือพาไปนะคะ FC นะคะ
้ย
ดูเบื้องหลังเสือพาไปนะคะอืม
อ่ะคุณโยโรมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปหาคุณโยโรหน่อย
มาแล้วยูโรมาแล้วนะคะธิดาเศรษฐีมาแล้วนะคะ
มาพี่น้อง
FC
เพราะว่ามันมันยังเช้า
เห็นจอดรถแล้ว
เอ้าได้ข่าวว่าคุณยูโรหลงแล้วทำไมมาถึงตรงนี้แล้ว
เก่งมาก
ไหนบอกว่าหลง
ยูโรมาแล้วเห็นรถจอด
มี FC คอมเมนต์ว่าพี่ยูโรหลง
อยู่
หลงตรงไหนมาโจดจอดเป๊ะ
นี่
โอ้เราอุตส่าห์
ไม่หลงไม่หลง
ดูผ้าถุงผลงามเนาะ
ว่าจะบอก โทรหาพี่ยูโรด่วนเลย
ฮะ
ผ้าถุงงามแท้
จะเปลี่ยนเสื้ออยู่
เหรอ
นี่นะคะ
ผ้าถุงสวยนะคะ
จากใจ ย่าให้กำลังใจลุงป้า
ไม่หลงก็มาเข้าในเมืองนี่แหละคือ
ใช่ค่ะ
คือสิริมันบอกให้
แอนสวยแอนสวยแอนค่ะ
มันให้ย้อนรถกลับ แล้วก็เป็นมันสิริมันบอกไง
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
มันจริง ๆ มันไม่ไม่ต้องย้อนเพราะมันมาถูกทางแล้ว
เนี่ยคนหลงคนหลงเด้อ
อืม แต่เราก็เป็นคนที่ใจง่าย
ใช่เราเชื่อสิริ
เอ้ย
ถ้าเขาบอกว่าไงก็ไปตามเขาเลย
อย่าว่าแต่คุณยูโรนะ
สวัสดีคนไทยบ้านชาแนลคุณมนัสสวัสดีครับ
ที่ใจง่าย ที่หนึ่งก็ใจง่ายฮันนี่บอกเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวเลี้ยวขวาก็เลี้ยว
สวัสดีค่ะคุณ
อ่า
ทั้งทั้ง
L U N นะคะ
ทั้งทั้งที่ตัวเองพวงมาลัยอยู่กับตัวเอง
เรารู้
คุณโตโต้นะคะ คุณ
เรารู้
เอ่อจารุ
อ่าฮะ
มาครั้งแรกใช่ไหม
ณีนะคะ สวัสดีค่ะ
ครั้งแรกค่ะ
อุ๊ย
สาวแม่น้อย สวัสดีค่ะน้องสาวแอนสวยขึ้นครับ
ครั้งแรกค่ะเสือค่ะ
ค่ะ นะคะ
ก็มาถูกก็ดีแล
เอสเอสแอนสว้ยกว่า
ว
ดีใจมากเลยอ่ะรู้ป่ะ
พี่ยูโรเนาะ นะ
เออ
เก่งมากนี่
ที่ที่มาถูก
ปัก
ยูโรมา
ใช่ไหม
ปักหมุดว่ายังไงปักหมุดยังไงตอนมา
ถูกอืม
ก็
อืม
มุกดาหารเนี่ย
อืม
ปักหมุดมุกดาหาร
ไม่ได้หลงทางแต่หลงรัก
อ่าเข้าเข้ามามุกดาหารเลย
อืม
แล้วเดินตรงเอ้ยขับรถตรงมา มันมีป้ายบอก
เออ เออ
ศาลมุกดาหารเลี้ยวมาเลยค่ะนี่เข้า
อ้าว โอ
เอ
โอ
อืม
้
อ
เก่งม้
เก่งนะเนี่ย
เก่งม
แล้วไม่
าก
าก
ไกลด้วย
เออ
ดีนะถ้าขับเลยนะ คง
เออเออ
วนอยู่นั่นแหละ
อืม
เข้าในเมืองแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ใช่
เดี๋ยวเอา
จะเปลี่ยนผ้าใช่
ได้ข่าวว่า
ไม่หลง
ไหมคะ
พี่ยูโรหลงนะคะ
ไม่หลงนะ
แต่แกไม่ได้หลงนะ
มีหลายท่าน
ฮะ
มีหลายท่านคอมเมนต์มาก็เป็นห่วง
โอ้โหนะคะ
เก่งสวัสดีค่ะคุณธรรมะสวัสดี
ว่าคุณยูโรหลงหรือเปล่า
เขาบอกว่าอ่านอ่านเสือด่วน
ค่ะ
เออ
จ้ะ
อ่านยังไงวะ
กำลังใจน้องแอนขอบคุณค่ะ
เจ๊ก็โทรหาเสือนะ
ไลน์เข้าไปไลน์เข้าไปบอกว่า
เออ
เอ๊ะส่งข้อความเข้าไปว่า
อ่าคุณ
เออ
ให้มาที่หน้าศาลากลางจังหวัด
รัฐนะคะคุณ อาจริงนะคะ
ใช่ไหม
คุณยงนะคะ
เออ
สวัสดีค่ะนะคะ
อ๋อคือมาถึงที่ที่นี่แล้ว
เขาเขียนมุกแล้วตอนนั้นอ่ะ
แต่วนอยู่
ไม่ได้วน
ไม่แน่ใจไง
มันเข้ามา มันยังไม่เข้าในเมืองเลยรถมันบอกให้เลี้ยวกลับ
อืม
มันบอกให้เลี้ยวกลับเลยบอกมันเลยบอกสิริมึงเป็น
ยังไม่ได้เข้า
แสงแสงแสง
พวกไหนเนี่ยมึงเป็นข้างกูหรือเปล่าเนี่ยเออสิริมึงเป็นพวกไหนเนี่ยมึงฝั่งไหนเนี่ยเออมึงให้กูเลี้ยวกลับทำไม
มันเป็นพวก มันเป็นพวกที่บอกว่าใครพูดอะไรกูตอบหมด
เดี๋ยวก็จะบอกว่ามึงรู้มาก มึงก็ไปเองมันจะบอกอย่าง
เออ เราก็เลยไปถามเอ่อชาวบ้านเขาบอก
มึงรู้แล้วมึงถาม
อ่า
พี่ก็นี่แหละตรงไปนี่
กูทำไม
ถูกแล้วเออ
แหละไม่ต้อง
ตรงไปเลย
อ้าว แล้วสิริมันบอกมันเป็นพวกไหนเนี่ยโอ้โหกูยอมแล้วมึงเป็นพวกไหนสิริ
อืม
อืมมึงเป็นฝั่งไหนเนี่ยสิริ
เออ
นี่เดี๋ยวฉันจะโปนะคะพวกเธอ
อ่ะ แก้เลย
อ้าว
ฮะ
แก้เลยแก้เลย
อ๋อ
พี่ยูโร
จะโป๊แล้ว
ค่ะ
เขาจะ
อ่า
เหรอ
เขาจะจะถอดเสื้อแล้วพี่น้อง
นี่ค่ะ จะให้ดูทั่วโลกนะคะ
อ๋อ
หันหนีแล้วพี่น้อง
อ่าไปแล้วนะคะ
อ่ะเราหันหนี
ไปละ
ก็จะเปลี่ยนเสื้อ
ก่อนเด้อ
เราก็
นะฮะ
เพราะว่าพี่ยูโรแกจะเปลี่ยน
จะเปลี่ยนเสื้อนะคะคน
เราก็เลย
เสื้อ
สวยๆ
หันหน้าหนี
โอฟู
จาก
จะเปลี่ยนเสื้อโอฟู
นะคะ
สีดำเป็นสี
นะคะ
เออ
ขาว
เปี้ยมัน
นะเสื้อโอ องค์ปู่นะเพราะว่าพี่โรไม่มีเชื่อ
เขาจะแก้
พี่ยูโรสุดยอด
ไอเราเชื่อองค์ปู่ก็
สวัสดีทุกท่านนะฮะ
เรามา
คุณยูโรมาถึงแล้วนะครับผมนะ
สวัสดีสิบเจ็ดท่านนะคะ
ไม่ได้หลงนะฮะ
อุ้ยไม่อยากจะมองเลยในรถน่ะ
คือถ้าเชื่อสิริอาจจะหลงไปแล้วนะฮะแต่ตัดสินใจว่า
ฉันเห็นจนเบื่อแล้วไม่ต้องมาเขย่าให้ฉันน้ำลายหกหรอกฉันเห็นเบื่อหมดแล้ว
ไม่เชื่อสิรินะฮะก็เดินทางมาถึง นะที่หน้าศาลากลางแล้วนะครับผม
คุณเราเราแตกเราแตก
นอกจากนี้เราได้เห็นช่อง YouTube หลายช่องนะ ที่นะไม่เห็นมานานแล้วนะนั่นก็คือน้องจักรีนะครับผม
อ่ะตอนนี้ก็มีหลาย ๆคนเริ่มทยอยมาแล้วนะคะ
นะวันนี้น้องจักรีก็มาด้วยนะฮะ
เยี่ยมสุดๆเลยคุณยูโรนะ
อ้าวตกลงโป๊หรือไม่โป๊เปลี่ยนเสร็จยัง
ใจ
เสร็จแล้ว
เอ่อ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนให้กำลังใจแม่น้องด้วยดิ
อ้าว มาแล้วเอาเอาเอาอย่าหมอน
โอ้
ฮะ
อย่าหมอน
ดิ นี่
มาแล้วนะคะ
อุ้ยขอบคุณมากที่มาช่องนี้มาเติมยอด
เอออุตส่าห์ดูโฆษณาให้
เอ้ยมาเติมยอดให้คอยป๊าด
ให้ผู้ชายดีกว่าผู้หญิงไม่ให้
ขอบคุณครับ
เอาแทนแทนที่จะให้แม่กิน
มี มีขวดเดียวเอ้า
โอ้ย
ก็แบ่งกันกินสิ
โอ้
ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วง
ก็รักผู้ชายแม่
มาแล้วมาแล้วนะฮะ คุณผู้ชมนะฮะมาถึงแล้วนะครับผมคุณยูโรนะฮะ
แทนที่จะให้แม่กิน
ดูกดไลค์ให้ด้วยนะ
ไม่ได้หลงแต่ประการใดนะครับ
เออกดไลค์ให้หน่อยแล้วก็อย่าลืม
มาถึงแล้วนะครับ อ้าว
อยู่ประมาณสักห้านาทีนะเจ้าอย่าไป
คุณจอดรถเข้าซอง
เดินหน้าอีก
ไหนนะ
เดินหน้าซองถูกแล้วแต่เดินหน้าหน่อย
นิดนึงเดินหน้าอีกนิดนึง
คุณทำให้เขาเสียศูนย์เห็นไหมน่ะ
ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนจอดผิด
เพื่อนจอดผิดเพื่อนกำลังจะขยับ
จอดผิด ไม่ไม่พี่พี่
เสื้อรถคันแดงอะจอดผิด
พี่พี่อะพี่อะถอยนิดนึง
ถอยมันคว่ำ
เออไอ้คันแดงอะ
คันแดงก็เดินหน้าหน่อย
เลน
จอดผิด
มันเหยียบเลน
อ่า
มันเหยียบเส้นสีขาว
มันไม่ตรงมันไม่ตรงช่อง
เออ โอเคสวยแล้วสวยแล้ว
มันไม่ตรงช่อง
มันไม่ตรงช่องมันเปิดประตูยาก
เข้าล็อก โอ้เหมือนเราขับรถเป็นอย่างนั้นแหละ
เพื่อนๆก็มาเยอะแล้วนะคะตอนนี้นะคะ FC นะคะ
เออสวัสดีค่ะสวัสดีคุณ คุณอชนคุณยุพาสวัสดีค่ะ
ตอนนี้มาเยอะแล้วนะคะ
แล้วใครรถเทาอ่ะ
โอ้ดูนะคะ FC ประชันรถกันนะ พี่น้ำหวานสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีสี่ท่านนะ
สวัสดีค่ะพี่น้ำหวานด้วยนะคะ
เพื่อนเรามาแล้ว
คะ
อย่าลืมนะสายป่วนเจ้าต้องกดไลค์ข่อย
นะฮะสิบช่องนะคุณผู้ชมนะฮะ
กาแฟดำ
นะวันนี้ข่อยต้อนรับสายป่วนทุกสายเลย
นะหนึ่ง หนึ่งเสือพาไปนะฮะสองสมอนชาแนล
เออ อ่าวันนี้เราไม่ย่านคุณสายป่วนค่ะ
สาม
ลุงป่วนสู้ๆนะคะ
สกิดข่าวสามเชฟยันสี่จักรีห้า
เรียม
อ่ะขอนแก่นและกาฬสินธุ์
สกิดข่าวสิบเอ็ด หกฮันนี่เจ็ดเย้ยแปดพี่หนึ่ง
เขามาถูกช่องแล้วครับถูกต้องครับผม
เก้าแอนแฟมิลี่ สิบคุณยูโรธิดาเศรษฐีนะฮะตอนนี้มาถึงแล้วสิบช่องนะฮะ
นี่ค่ะ รู้สึกว่าช่องหนึ่งเขาจะมาแต่เช้านะ FC
อ่านว่าอะไรน่ะ
มาแต่เช้าไม่รู้เขาเลยหลับได้นอนหรือเปล่า นะ
เรียม
นะดูดูตาเขาก็บวมด้วย
ป้าเรียม FCPT
อ่านว่ายังไง
เนี่ยช่องที่มาแต่เช้าแล้วพี่น้องตาก็บวม
Personally I think Uncle Pon in uh, alive
กิน
ไม่ได้นอนมั้ง
เขาแพ้นั่นน่ะแพ้เนื้อ
prison I wish Uncle Pon good luck นะฮะ
แพ้ หมู หมูหมู
ก็เชื่อในความบริสุทธิ์ของ
หมูหมัก
ลุงพล ขอให้ลุงพลโชคดีชนะหมู่มาร
เออ ราย
ขอบคุณค่ะ
รายการรายงานสถานการณ์หน่อยค่ะจากอเมริกา
ขอบคุณนะคะกับน้ำใจที่ คุณเรียมนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ Good morning Miss Ann how are you
สวัสดี ทุกคนนะคะ
เสนอมานะ
ทยอยกันมาเรื่อยๆครับผม
ก็ดีใจนะคะ FC ที่ยังเชื่อมั่น
อ่า โอ้วันนี้พี่ยูโรมีอะไรมาแจกยูทูบเบอร์เรานะทุกคน
ยายขอเม็ดหนึ่ง
นะหลายท่านก็เป็นห่วงนะ
โอ้โห
คุณยูโรจะมาถูกไหมนะครับ
โอ
ก็โด้นสิริหลอก
ให้ทุกคนเลยครับพี่น้อง
นะฮะให้วนรถกลับไปนะ
อาปาก
ให้ไปทางโน้นให้ไปทางนี้นะฮะ
ปากหน่อยจะให้
ไม่หลงนะฮะคุณยูโรนะฮะเก่งมากเลยนะ
โอ้โหพี่ยูโรแจกอะไรไม่รู้นะพี่น้อง
ทางทางที่มาครั้งแรกนะฮะแต่มาถูกต้องนะฮะ
กินอย่างเดียว ไล S U N M นะคะ สวัสดีจ้า
หลายคนก็เป็นห่วงนะลุ้นระทึกนะกลัวหลงนะฮะ
นะ ตอนนี้ก็สถานการณ์เราอยู่ที่ เอ่อสารกลางเนาะสารกลางใช่ไหม
อบอุ่นอบอุ่นนะฮะปิดช่องแล้วนะครับ
อันนี้สารกลาง
สารกลางนะคะเราอยู่ที่สารกลาง
โทรศัพท์ถูก
ตอนนี้มาถึงแล้วสิบช่องนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ เออ อืม
ลำดับสิบก็คือคุณยูโรนะที่มาถึงล่าสุดนะครับนางแบบสาวนำเข้าจากยุโรป
สวยจังครับพี่ยูโรเอ๊ะ โอ้โหอ่ะเดินหน่อย เดินหน่อย โอ้โห ตั้งแต่เปลี่ยนเสื้อแล้วนะฮะ
ใช่พี่ยูโรเก่งนะสำหรับคนที่มาครั้งแรกนะบางคนมาเป็นสิบรอบแล้วมาหลงนะ
คุณอาจารย์ชนสวัสดีค่ะ คุณ
คุณ
อย่ามา
ถาวร
ยูโร
พูด
สวัสดีค่
บาง
อืม
ะ
คนมาเป็นสิบรอบแล้วก็ยังหลง
เหรอ
อืม
เออ
อ๋อไอ
ฉันรู้เลยว่า
ไม่ต้อง
อ๋อ ไม่ต้องบอกเลยว่ารถใคร
ฉันรู้เลยว่าเธอพูดถึงใคร
เออ นี่ค่ะนี่ค่ะ
เธอไม่ต้องพูดชื่อ
ยายสมอนะ
ไม่ต้องเอ่ยชื่อใช่ไหม
เออไม่ต้องเอ่ยเลยฉันรู้
เอาแล้ว เอาไลฟ์กอดกันแล้วกอดกันแล้ว
อุ้ยนี่เหรอ คนนี้เองเหรอ
เอ้ยกอดกันแล้วกอดกันแล้ว
เห็นไหมอู้แสดงตัวออกชัดเจน
อันนี้ก็ประจำครับพี่น้องยิ้มมาทุกครั้งก็ลงทุกครั้ง
เนิ่นเนิ่นเนิ่น
ก็มาคนเดียวหลงตลอด
คู่นี้เขายังไม่
เป็นวันชัยชนะของลุงป้าครับ
อะ
น้องแอนโอ้ค่ะ
หลงตลอด
อันนี้มีเพื่อนๆ YouTube มาเพิ่มแล้วนะคุณผู้
ค่ะคุณสิทธิศักดิ์สวัสดีค่ะคุณ
หลงสองครั้ง
ชมนะ
เจตนาสวัสดี
มันขึ้นเขาผิด
นี่ฉันใส่เสื้อขาวมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวใหญ่
มาจากกาฬสินธุ์นะคะค่ะ
ช่อง YouTube มาจากกาฬสินธุ์บอก
กาฬสินธุ์นะคะ
สวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
เอ๊ะปกติเราจะยืนที่แดดเนาะแต่ทำไมวันนี้ยืนที่ร่ม
อ่ามิตรภาพ ตอนนี้เริ่มเริ่มแล้ว เริ่มหลบแดดแล้วนะฮะ
ถามว่าอากาศเย็นไหมก็เย็นค่ะ อากาศเย็นนะคะ ค่ะ
นะวันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งนะที่
มากันเยอะๆเลยนะครับนะคะใช่ค่ะ
พลังยูทูบเบอร์จากหลาย ๆสายนะเดินทางมา
นะสวัสดียายสมรด้วยครับอายายสมร
แสดงตัวแสดง
สวัสดีค่
คุณประสิทธิ์ส
พลังนะให้
ะ
วัสดีค่ะพี่ประสิทธิ์
กำลังใจลุงพลป้า
สวัสดี
ด้วยนะ
แตนนะครับผมนะ FC
ค่ะ กระโดดมาหายายก็ได้ยายมี
อยู่ในช่องไหนก็แล้ว
นั่นไม่ไม่
อยู่สิบ
แต่
น่าพูด
คน
ต้องใช้เวลาอย่างน้อย
เลย
มีสักสิบคนอ่ะ
ไม่ต้องกระโดด
สาม
เอ็น
ไปค่ะยายสมรไม่อ่านคอมเมนต์ไม่ต้องกระโดด
นาทีนะฮะ อยู่ช่องไหนก็แล้วแต่นะท่านต้องอยู่อย่างน้อย
ไม่ต้องสิบคนอยู่นี่แหละไม่ต้องไปหรอกค่ะ FC
สามนาทีนะครับผมนะนะถ้าอยู่ไม่ถึงสามนาทีนะ ระบบไลฟ์สดตอนนี้นะจะไม่นับวิว
สวัสดีค่ะคุณอะไรเนี่ย
นะครับจะไม่นับวิวจะไม่คิดค่าโฆษณาให้แล้วนะคุณผู้ชมนะ
ก็รู้สึกว่าจะมากัน ช่องยายสมอนช่องเสือพาไปช่องยายฮัน
อืม
ต้องอยู่สามนาที
นี่
คุณเอสสวัสดี
นะฮะ
หนึ่งนะ
ย้ำเลยนะ
ค่ะ ให้หัวใจบวกๆมาด้วย
เอ่อเจ้ยจำปาดงช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็ช่องเอ่อของ
คุณอะไรนะคุณ
ขอบพระคุณคุณกันนิกาตุ้มโฮมนะคุณบุญญาภ
คุณ คุณ
กิน
า
เอ่อน้องจาก
คุณเข็มทองนะฮะ
คุณวายสวัสดีค่ะ
คุณยูโรสวยนะเสือบอกด้วยนะฮะ
คุณบัวทิพย์สวัสดีค่ะ
เชฟยัน
แรดละไมสวัสดีค่ะ
คุณบุญยริศบอกว่าฝากบอกคุณยูโรด้วยสวย
รักลุงป้ารักทีม
อ่าอ่าระวังระวังระวังไลฟ์สดสิบกว่าช่อง
ทีมงานของ โอ้โห
เดี๋ยวผ้าหลุด
ดู นี่เรามาส่งอะไรเขาดิฮึพี่น้องอะ
นางแบบเปลี่ยนเสื้อผ้า
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
คุณเชื่อสิสวัสดีครับผม